นี่คือต้น อ่า จันทร์กระจ่างฟ้านะครับ จันทร์กระจ่างฟ้า นะครับ ดอกเหลืองอร่ามเลยทีเดียวนะครับ ดูนะครับ อันนี้อยู่ข้างๆรั้วบ้านผมนะ ข้างรั้วบ้าน ที เอ็ม ซี นะครับ ดูนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ จันทร์กระจ่างฟ้านะครับ เป็นอ่า ไม้เลื้อยนะครับ ต้นนี้เขาเรียกว่า มีถิ่นกำเนิดมาจาก เมืองรัฐฟลอริดา จาก สหรัฐอเมริกานะ ดูครับ เป็นไม้เลื้อยนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจมาปลูกนะแต่ว่า รถดำเขา เขามาเทดินนะเทกองดินแล้วก็มี ไอเศษ เศษกิ่งนั่นนะนะครับ เศษกิ่งแล้วก็ มาปักอยู่ในดินแล้วก็มันก็เกิดนะมันก็ มันก็เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะหากระถางใส่อยู่นะครับ นะครับ นี่นะ เวลามันออกดอกก็สวยงามทีเดียวนะ ไม่ได้ตั้งใจจะปลูกนะเดี๋ยวจะลอง เอาไปปลูกดีๆดูนะขยายพันธุ์ ชำกิ่งนะเพราะว่าเป็นพันธุ์ไม้เลื้อยนะครับพันธุ์ไม้เลื้อย ดอกสวยงามเลยทีเดียวนะครับเวลาเขาออกดอก นะครับ ตอนนี้ดอกจูมนะดอกกำลัง ยังไม่บาน นะครับ จันทร์กระจ่างฟ้านะครับ ในตำราเขาบอกว่า ปลูกไว้ที่บ้านไหนก็ จะมี นำพาวาสนาส่งอะไรประมาณนี้ วาสนาสูงส่ง นะฮะ ดูนะฮะตอนนี้กำลัง กำลังจะบานเนาะนะครับ ตอนนี้เป็นกล้องที่ กล้อง สี่ เค นะฮะ จาก โทรศัพท์นะครับ มันต้องซูมเข้าซูมออกเนาะ นะครับสวยงามทีเดียวนะครับดอก อ่าเหลืองอลามเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับ จันทร์กระจ่างฟ้านะครับ มาไกลเลยทีเดียวนะฮะ อ่าตอนนี้เขาบอกว่ามาจาก ถิ่นกำเนิดมาจากรัฐฟลอริดานะครับ นะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ อ่าอ่านดูใน การขยายพันธุ์เขาบอกว่าให้ปลูกในกระถางนะครับเป็นเป็นพันธุ์ไม้เลื้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีกระถางเอาไปชำดูนะ นะครับดูครับ สวยงามเลยนะครับออกดอก นะครับ นี่ นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจจะปลูกนะครับก็ยังสวยนะ ดูครับ ตำราก็บอกว่า จันทร์กระจ่างฟ้านี่ปลูกไว้ทางทิศตะวันตกนะครับ จะช่วย เสริมบุญนำพาวาสนาส่งให้สูงส่งนะครับ นะครับทำอะไรก็ มีคนมีคนหนุนนะครับ เกื้อหนุนอะไรประมาณนี้นะนะครับ นะครับดูครับ ฝั่งนี้ก็เป็นดอกที่ยังไม่ อ่าตอนนี้ จะโรยแล้วนะ ดอกจะโรยแล้ว นี่ถ้ามาดูตอนเช้าจะสวยเลยนะครับ ดูครับ จันทร์กระจ่างฟ้าชื่อดีมากนะ หลายๆคนอาจจะคุ้นนะฮะหลายๆคน หลายๆบ้านอาจจะมีนะ นี่ ลักษณะดอกก็เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจจะปลูกนะฮะ เดี๋ยวจะลองหากระถางมาใส่ดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่มารับชมคลิปช่อง TMC Variety นะฮะ ดูครับ จันทร์กระจ่างฟ้านะครับ ปลูกเถอะครับแล้วก็จะมี อ่า นำพาวาสนาส่งสูงส่งอะไรประมาณนี้เนาะ ตำราเขาก็บอกมานะครับ นี่ฮะ สวยทีเดียวเลยนะครับถ้าออกดอกตอนเช้านะ จันทร์กระจ่างฟ้านะครับ นะครับวันนี้มาดูข้างๆรั้วนะครับบรรยากาศที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับทุกๆท่านนะครับขอบคุณ ชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ พามาชมดอกไม้สวยๆขอให้มีความร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ